สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ที่เป็นขนมปังทั้งหมดนะคะ ซึ่งถ่ายมา2ครั้งแล้วแล้วมือไปโดนปุ่มปิดก็จะพยายามให้โดนนะคะ จะไม่รีวิวละเอียดมากนะคะ จะโชว์ให้ดูเลย เราไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะสกุชชี่ยางไส้กรอกค่ะฮอทดอกนะคะ บัชบันค่ะ ปังปอนค่ะมินิปังปอน เมลอนปังค่ะเอาหล่นมินิเบอร์เกอร์หน้ายิ้มค่ะมินิแพนด้าบันค่ะ มันโถหน้ายิ้มค่ะ ซาลาเปาไส้ครีมค่ะ โดนัททำเองค่ะ ปังสังขยายาคุมะค่ะ จัมโบ้บัชบันค่ะหน้ายิ้มค่ะ ปังฝรั่งเศสค่ะ ขนมปังอันปาแมนค่ะสกุชชี่ไส้ไหลค่ะ ปังแผ่นค่ะหน้ายิ้ม เค้กหัวใจค่ะโดนัทไส้สตรอเบอรี่ค่ะหน้าสตรอเบอรี่ค่ะคิตตี้คัพเค้กค่ะหรือคัพเค้กคิตตี้ค่ะสกุชชี่เทรดมาค่ะ แซนด์วิชราคุมะค่ะ บัชบันหน้ายิ้มค่ะ โรตีโทสต์เพื่อนให้เป็นของขวัญค่ะ ครีมพับริราคุมะค่ะ แท็กริราคุมะนะคะ เค้กโรมินเนียนค่ะ แท็กมินเนียนค่ะ คัพเค้กมินเนียนค่ะ เค้กโรโทริโทริค่ะ ปังปอนคาปิบาซานค่ะ มินิฮันนี่ทอสคิสตี้ค่ะ แท็กค่ะ ลายเส้น ซาริโอค่ะ โดนัทไอบลูมค่ะ ลายเส้น ตำหนิ สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาทำอะไรอย่าลืมติดตามค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ